One, two, three, come on!
ไปไหน
ไปหาเห็ด
<laughs> วันนี้ค่ะจะไปหาเห็ดอีกแล้วนะคะดู
ครับ
การแต่งตัว
พร้อมพร้อมพร้อม นี่ใส่ชาร์จ น้ำขนม พร้อม
พร้อมไปกิน
พร้อมไม่กิน ไปเรารอดูกันว่าเราจะได้เห็ดหรือเปล่าคืนนี้ ซึ่งตอนนี้เรามาถึงป่าแรกนะครับ เขามา เอ้ยเรามา เขาถอยกันครับ เห็ดไม่ออก ไปเดินดูต่อไปเรื่อยๆครับ ลองดูครับเห็ดอะไรก็ไม่รู้ เจออีกแล้วแต่ก็ยังไม่ใช่เห็ดโคน เห็ดอะไรก็ไม่รู้ หาเห็ดไม่เจอเห็ดเจอพริก พริกขี้นกของแท้นะอยู่ในป่านะ จะเจอกันแล้วเขาขุดไว้ นกไส้คืนนี้จะฝ่าซะแล้ว นี่ได้ผลไม้ป่าหนึ่งลูกครับ รู้เปล่าลูกอะไร นี่อันนี้ ลูกไข่เต่านะครับ แล้วเจอแล้ว เห็ดเปล่า
ใช่เห็ดปะอืม
เห็ด ขุดเห็ดกัน มาได้ที่บ้าน หาตั้งไก่ไม่เจอเห็ด ดีเมื่อกี้นั่งทับไม่หัก ชุดนี้หลังไม่ลึกเท่าไหร่
อืม
แล้วชุดนี้หลังไม่ลึกเท่าไหร่ หลังตื้น อ้าวเฮ้ยโผล่ไปเรื่อย โอ้ เป็นแถวเลยทีนี้
หลังย้ายอย่างเงี้ยมันลุ่มๆมันไล่ดอก
เก็บคิซ่าเขาอะเนี่ย
คือว่าเจอ ฮะ
<laughs> ก็เก็บคิซ่าเขา ทำดอกแล้ว หาดอก เจอไปเรื่อยเลย โอ้ แดงอาอยู่ทางงูนจริงๆนะ
หืม
แดงอาอยู่ทางงูนจริงๆอะมั้ง
จ้ะ
อือหือ อือหือ กรอบจัด
ก็กินว่า ของสด ที่ดิน
อืมไม่โผล่
เจอไป ช่องเพลงด้วยทางนู้นนะ
เจอติดติดกันอีกแปลงแล้วอีกหลุมนึง
อืม เป็นลุ่มๆบอกที่นี่เป็นลุ่มๆอืม
เป็น เป็นหลุมๆไป นี่เก็บซากเขาเนี่ย ยิ่งคุยยิ่งโผล่ ไปทางไหนก็ไม่รู้ชุดนี้ ค่อยๆ กี่คุยแรงเป็นนิดนึง หัวกระจายเลยโอ้นี่เห็นไหมนี่ คุยไปโผล่ไปเรื่อย นี่โอ้ มาจากพ่อเลยเนี่ย
ไหน ฮะ
มาจากพ่อเลย
เออ ผมมาเย็นมาสามกบสามเขาไปอีก ไหวไม่ได้ไหวเดี๋ยวโพวักมือชาวบ้านเขา
คุย
อ้าวเนี่ยลองทว่าไม่กบนะ
เสร็จพ่อ
ใครเดี๋ยวลืมก็วักมือเขาหมด ไปด้วยไปด้วยหมดแล้ว
โอ้ยเฮ้ย ขุดอีกหลุมครับแล้วรอดูรวมทีเดียว อีกกลุ่มเจออีกกลุ่มหนึ่งแล้ว มับมับ อันนี้โผล่แล้ว มองง่าย
อืม
ไม่ต้องคุยหา แต่ก็ต้องใจเย็นๆกับมันโอ้ไม่โผล่แล้วหรอกเนี่ย กำลังเริ่ม อ๋อเห็นไหม คุยไปเจอไปเรื่อยถอดเป๋าก่อน
เหยียบแต่ไม่พอ
นั่นน่ะสิ
เป็นข้าม ตรงภูเขามีลุ่มอยู่ลูก พอขุดไปงวดที่แล้ว
ขุดเสร็จรวมเห็ดทีเดียว แค่เสร็จแล้ว ดอก ยาวมาก
เนี่ย
เจองู งูอะไรเขาเนี่ยแสงอาทิตย์นะเนี่ย
นะ
อืมหมกไว้ก่อน ไม่ได้ขุดไปเลย
มันเล็ก
หมกเห็ดหมกเห็ด ทำให้เนียน อืมสองคน ได้ไม่เยอะแต่ก็ยังได้ เพราะไปป่าที่มันยังไม่ออกเยอะ เพราะป่าออกเยอะคนมันเยอะ อ่าคอยดูสองคนได้ถึงโลอ่า
ดีด้วย
ดินด้วยได้หนึ่งโลรวมดิน ยังไม่แยกดินคุณค่อยแยกดิน มีพริกด้วย ครบเลย ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องติ เด็กอุทัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสทำคลิปลงแบบนี้ เราจะทำลงอีกนะครับผม วันนี้ขอนอนก่อนนะครับ